โอ้ยแบงค์แบงค์ไอ้แบงค์อุ้ยอุ้ยโอ้ยอุ้ยหลังหลังแบงค์ไหวปะ
ไม่ไม่ลุกเลยลุก
แบงค์ไหวปะใครทำอะไร
ออกจากตรงนี้เลย
โอ้ยเจ็บ
ใครผลักผมมันไม่รู้
โอ้ย
ออก
โอ้ยวันนึงผมขอฝืนโอ้ย
เขาเตือนแล้วเอาออกเลย
โอ้ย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 มันหนักหนักให้คน
แบงค์ประคองลุงประคองประคองลุงไว้โอเค นี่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 มึงเห็นไหม
ไหนอะ
มึงเห็นไหมเห็นไหม
ไหนอะ
เนี่ยมองข้างหน้าดิ
เออ
มองมองมองไฟไฟ
เออ เออ
ไฟ
ไหนอะไฟ
ไฟ
ไหนอะ
นี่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 
ดูไฟดูไฟ
เออ แบตหมดหรือเปล่ากูไม่เห็นมึงเปิดไฟยัง
เปิดอยู่เปิดอยู่
เปิดแล้ว
กูมองไม่เห็นอะ
นี่นี่นี่
ดู
เออมองไม่เห็น
มึงใจเย็นๆมึงตั้งสติเดี๋ยวเดี๋ยวมึงหายใจลึกมึงหายใจลึกก่อนนี่มึงเห็นยัง
เออ
มึงเห็นแสงยัง
ไหนอะแสงไหน
มึงเห็นแสงยังแสงไฟ
กูเห็นกูเห็นเป็นแดงๆอ่ะเหมือนเหมือนเหมือนรถไฟเลนหวออะ
ไฟฉายไฟฉายเปิด
ไฟไฟหวอไฟบอยตึงเข้ามาเหรอรถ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 อะไรเข้ามาเอ็ม
ไฟฉายไฟฉาย